พา KEVIN มาซื้อไอ้แว่นตาว่ายน้ำจ้ะเพื่อนๆนี่ มาแต่เช้าเลยแปดโมงเช้า
English.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ดูกันบ้างว่ามีอะไรขาย ร้านนี้เคยมาถ่ายยังยังนะ ก็เหมือนโลตัสบ้านเราแหละ
มี everything เลย มี chips เลย
ฮะ
มี chips เลย
เออใช่ ก็เหมือนโลตัสบ้านเรา เดี๋ยวเราไปหาไอ้นี่ แว่นตา KEVIN
There's everything.
ฮะ
There's everything. The umbrella.
เออ ชุดนี้สวยเนาะ นี่ไง
The umbrella เลย
สวยไหมฮะ umbrella เรามีแล้ว ถ้าตัวเล็กๆก็จะซื้อใส่หรอกนะ ถ้าหุ่นดีๆนะ อันนี้ไม่หุ่นไม่ดี <laughs> ชุดนี้ก็สวยดีนี่ ป่ะอย่าเสียเวลา เดี๋ยวจะสาย KEVIN ว่ายน้ำ นี่เป็นชุดออกกำลังกาย เดินไวหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าจะพา KEVIN ไปว่ายน้ำ
Hurry up.
แวะมาซื้อแค่แว่นตาว่ายน้ำเฉยๆ มันอยู่ทางไหนไม่รู้ทางนู้นมั้ง KEVIN แว่นตาว่ายน้ำ
ไม่มี a whole swimming section.
KEVIN ชุดนี้น่ารักอะ
No.
นะเด็กๆใส่เนาะดูดูชุดชุดนอนชุดแดงชุดนี้เป็นไงแจ่มมากเลย KEVIN เดินนำหน้าไปนู่นแล้ว KEVIN บอกแม่ hurry up ขอว่า <laughs> พามาเดินเที่ยวห้าง นี่ยังเช้าอยู่นะแปดโมงเช้า บอกว่าห้างไม่มีคน <laughs> ใช่เขายังเช้าอยู่ถ้าสายๆก็คนจะเยอะ แพทไปไหนชอบทำอะไรตอนเช้าๆนะไม่ชอบทำอะไรสายๆ ไม่ชอบคนเยอะๆอ่ะ ไปซุปเปอร์ไปอะไรก็ไปแต่เช้า ไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบไปเบียดกับคนนู้นคนนี้อ่ะ ชอบแบบนี้ไม่มีคนเนี่ยดี เลือกของได้ง่าย
We're gonna walk straight.
ไหนอะลูกแว่นตาว่ายน้ำมันอยู่ทางนี้ลูกไม่ใช่อยู่ทางนู้น แม่จำได้ว่ามันอยู่ฝั่งนี้นะที่แม่เคยซื้อให้หนูอะเดี๋ยวเราเดิน ช่อง
Oh, my water aquatic last time.
เหรอ
Yeah.
หรือว่ามันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินทางนี้
Fancy, fancy one.
เดี๋ยวเราเดินทางนี้ก่อน
What's that?
อันนี้มัน แม่จำได้ว่ามันอยู่ฝั่งนี้แล้วมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ KEVIN สงสัยอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยเอ๊ะเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้น เดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นอีกล็อกนึง
ไม่ปิดอ่ะ
ขายเหมือนโลตัสแหละเพื่อนๆ มีตั้งแต่ของกินยันของใช้ เหมือนโลตัสบ้านเรา แต่เขาจะไม่เน้นของสดนะ พวกเนื้อหมูพวกอะไรก็มีนิดๆหน่อยๆ มีนิดเดียวแต่ไม่ได้เน้นของพวกของสด ผักก็มีเล็กๆ กรุบกริบ นี่แม่ว่าทางนี้อะลูก นี่ทางนี้ นี่แหละ แถบๆนี้แหละ ไม่มีกระเป๋า
Boomerang.
นะเราดูกันนะ นี่เครื่องนี่ไงลูกแว่นตา นี่มันของอะไรอะของผู้ใหญ่ของเด็ก
No.
ฮะ
Oh, I need one of these.
นี่ไงแว่นตาไว้นะนะไหน
Ma'am,
ลูก
I need one of these water bottles.
หนูจะเอาแว่นตาแบบไหนนี่มันมีนี่ไง หนูมาอ่าน ดู
And I'm little.
ไหน มันเลโดตรงไหน แม่ก็เคยซื้อให้หนูอย่างนี้
I don't want this one. Google. <laughs>
ไหนแม่ดู
I need one Google.
ของผู้ใหญ่นี่ kids ไงไซส์นี่ kids สามถึงแปดปี
Small, medium, three to eight.
เอาใหม่เอา ใหม่
I'm eleven.
หนู eleven
I'm eleven. I'm eleven.
อันนั้นมันไซส์ S หนูต้องไซส์
Let's do this.
L M X L มั้ยนะกี่
<laughs> Eight. มัน still tie ได้นะดูดิ
นะ เออ ใช่ไหมให้แม่อ่านดู เพื่อนๆเนี่ยอ่านด้วยกัน
Seven through eight.
seven to eight
Hmm.
อ้าว แล้วทางไหนอะของผู้ใหญ่อะแล้วอายุเท่าไหร่อะ kids ก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่มันก็โอเคแล้วนะเคเว่นมันก็ใหญ่อยู่นะทำไมหนูจะใส่ไม่ได้อะแล้วมีทางไหนอีก
Wait, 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 wait.
ฮะ
อันนี้มันมัน look like จะใส่หนูได้ไหม
เออ ใส่ได้ หน้าหนูนิดเดียวเอง
That's offensive.
เอ็กซ์แอล เอ็กซ์ แอล ทำไมมันเขียนว่า
L and X L, yes.
เออ
Anti-fog.
โอ้ นี่แพงกว่า
Yes.
แพงกว่าในนั้นอีกนะ แต่ในนี้มันมียี่ห้อ
อันนี้เอา color.
Made in China นะเพื่อนๆดูดิ
อู้ นี่อ่ะ
ของยี่ห้อนะ ยี่ห้อของแท้นะ ไม่ใช่ของปลอม แต่ว่ามันผลิตที่ China แล้วก็เอาเข้ามาขายที่นี่
โอ้
เพราะว่าค่าแรงที่นี่มันแพงไงเขาผลิตที่นี่ ไม่ได้ไม่เขา
อันนี้ look like จะใส่หนูได้ปะ
ส่วนใหญ่ บริษัทใหญ่ๆของอเมริกาเนี่ยไปผลิตที่เมืองจีนหมดอะ
Ma'am.
แต่ยังบอกว่าเป็นของแท้ไม่ใช่ของปลอมหรอกของแท้นี่แหละ
อันนี้ look like จะใส่นี่
แต่เขาผลิตที่นู่นฮะ
Ma'am นี่จะใส่หนูนะ
เดี๋ยว
โอ้หนูเอาอันนี้
ใส่ได้เปล่าเดี๋ยวแม่ดูทางนี้ก่อนเผื่อมันมีของเด็กอายุ
Yes. นี่แค่เอา water bottle อ่ะไม่
มีแค่ นั้นเหรอ มีแค่นั้นเหรอเอ๊ะธรรมดามีเยอะกว่านั้นเอ๊ะมันจะขายยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเหรอ นู่นไงเคเว่นนี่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 ไงเคเว่นนี่เยอะแยะเลยนี่ นี่ของเราซื้ออันนี้
No.
อย่าซื้อแพงมากซื้อไปก็ทำหายหมด
I need how much uh
ยี่สิบ
No, I need how much
twenty two เคเว่นไม่ได้อ่ะ วันนี้ที่มาซื้อใหม่ก็เพราะไปทำหาย Junior นี่เคเว่น
Um,
นี่ Junior
this is seventeen dollars.
Junior จ้ะ
This is seventeen dollars.
อันนั้นมันกี่อีนั่นน่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ย นี่ Junior ของหนูก็ต้อง Junior
It's pink.
Pink ก็เอาสีอื่น
<laughs>
นี่ Junior
It's pink. Blue. Yeah.
เออ blue ก็ได้นู่นเค วินก็ชอบสี
I love blue.
blue
Um, um, this is
ซื้อแพงมากเดี๋ยวหายเราก็ไม่ต้องเสียดายไงลูก
six to fourteen.
เราก็ ซื้อใหม่ได้
Hey, I wanted this one. I want the mirror.
เออเอาไว้นี่ซื้อแพงมากไม่ดีหรอก พอเราทำหายเราก็เสียดาย เพราะเขาอาบน้ำบางทีเขาก็ลืมไว้ในห้องน้ำไง
No.
ไหนให้แม่ดูเช็คความเรียบร้อยสิลูก เคเว่น
เนี่ย
เออเอาไปดำน้ำเหรอลูก
<laughs>
เอามาให้แม่เช็คความเรียบร้อยดู นี่ junior นี่ถึงหกถึงสิบสี่
อ๋อหนูอยากเอา scuba gear นะ
เอ๊ะ
ดูดิ scuba gear
โอเค good นี่ก็ made in China เหมือนกันแต่ของแท้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ของปลอม ส่วนใหญ่จะ made ทุกอย่าง <laughs> made in China หมดเลยที่เนี่ย
ดูดิไม่อ้อย small มากเลย
เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องนุ่งห่ม หายากที่จะ made in USA อันนี้แหละเสร็จแล้วปะไปเดี๋ยวสายลูก ไปเราก็เดินทางนี้ดีกว่าปะมีของพวกของเล่น
Hurry up.
เออ
Hurry up.
ก็ hurry up แม่ตลอดนะนะ
Hurry up.
หนูก็เดินนำหน้าแม่ไปดิ
Hurry up. เดินไม่ได้เดี๋ยว
นี่ตุ๊กตา
I'm gonna get these. <gasps> Halo.
ไม่รู้
<laughs> Halo.
ตุ๊กตา
พี เอส โฟร์ พี เอส โฟร์ games ไหน <laughs> อยากเอา
เราเดินนี่เราเคเว่นเราเดินทางนี้ เราเดินไกลๆเพลงหน่อยเดี๋ยวเพลงเข้า เดี๋ยวมันเพลงมันเข้า <laughs> ผ่านเพื่อนเดินอ้อมเดินหนีเพลงอย่าโดนลิขสิทธิ์เพลง
Bed.
<laughs>
Beds. Beds. อ๋อ
ใช่ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เพลงนะจ๊ะ
ถ้าเกิดหนูใส่ไม่ได้หนูคงไม่อ่อย
ใส่ได้เขาบอก junior ไงลูก ชุดเด็กๆนี่น่ารักน่ารักเห็นไหม
This is three
ชุดเด็กๆนี่น่ารักมากเลย
ten, three eleven,
ฮะ
three twelve. I mean อันนี้มันบอก three ten.
<laughs> ไม่มีคน เลยสบายสบาย
Ma'am,
ฮะ
อันนี้ three ten, see?
<laughs>
หนึ่ง
ของหนูมันเป็น
ตรงนี้
junior แล้วฮะลดราคาสินค้าลดราคาเสื้อผ้าเด็ก ตรงการ์ตูนถุงมือ มันก็พาเคเว่นมาซื้อถุงมือที่เนี่ยแหละไปเล่น snow ถุงมือเล่น snow เอาไปจับเล่น snow จะได้ไม่เย็น เคเว่นเดินนำหน้าแม่ไปละ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวแพทไปจ่ายตังค์ก่อน เช้าวันที่ไม่มีคนชอบชอบ ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เคเว่นบ๊ายบายก่อน
Bye.
บายอ่ะดูซิกี่บาทเคเว่นกี่บาทเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าบวก tax plus tax แล้วก็แปดเหรียญหกสิบเก้าเซนต์ทั้งหมดแปดเหรียญหกสิบเก้าเซนต์นะคะเพื่อนๆแว่นตาหนึ่งอัน ไปแล้วบ่ายอีกรอบบ่ายสองรอบ
Bye.
<laughs>